กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ โดยภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจมีลูกเห็บเกิดขึ้นในบางพื้นที่ค่ะ ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ค่ะ ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลางและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยค่ะ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว รักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็นในตอนเช้าในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ ส่วนพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ กับมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ และตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-14 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า และมีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 17-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 11-16 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยค่ะ โดยอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยค่ะ ส่วนทางตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสค่ะ ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสค่ะ ทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นบางส่วน และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยค่ะ โดยอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสค่ะ